วิศวะรีวิวคลิปนี้นะครับเราได้ไปเจออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ว่ากันว่าจะช่วยในการ ในงานพ่นสีเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับโดยปกติคนเราเวลาพ่นสีเนี่ยเราก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหมจับกด ซึมบางทีพ่นนานๆไปครับเมื่อยเพราะว่าเนี่ยเราต้องส่งแรงไปหานิ้ว มันเมื่อยนะครับทำให้บางทีการควบคุมชิ้นงานเวลาพ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่สม่ำเสมอนะครับทำให้ปวดเมื่อยมือด้วยนะครับคลิปนี้เราเลยจะมาใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ว่ามันจะช่วยบรรเทาแก้ปัญหาทำให้การพ่นสีมันง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่อุปกรณ์ที่ว่าจะหน้าตาเป็นอย่างไรใช้งานจะดีไหมเดี๋ยวมาดูเลยครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ว่าตัวนี้เลยตัวไกปืนช่วยในเรื่องการพ่นสีนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอุปกรณ์ก็ไม่ซับซ้อนนะครับคือมันเป็นตัวเหมือนไกปืนนะ เราก็แค่เอากระป๋องเนี่ยกระป๋องสีเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็จะช่วยในการเรื่องพ่นนะครับให้มันง่ายครับเพราะเราจับท่านี้เนาะเราพ่นไปนะครับผมส่วนการใช้งานจะเป็นอย่างไรมันจะพ่นง่ายขึ้นสะดวกมากแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าส่วนการประกอบการใช้งานนะครับก็คือนี่เลยเราเอากระป๋องสีเนี่ย นี่นะครับหันให้มันโผล่อย่างนี้นะครับ นี่เราก็ คลายล็อกนะครับผมคลายล็อกให้มันหลวมๆนะนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับผม นี่ครับผมพอดันเสร็จปรับระยะแล้วก็หมุน ให้มันหนีบ ครับให้มันแน่น นี่ครับผมก็จะนี่ครับมาตราจะประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการพ่นกันเลยนะครับ จัดไปดูกัน ง่ายมากเลยครับผมเราไม่ต้องแบบออกแรงกดหรือว่าจับครับแค่สวมปุ๊บเหมือนเรายิงปืนอะนะครับง่ายมากเนี่ย เนี่ย ง่ายมากเลย นะครับนี่ อ่านี่ครับพอดีเราไปเดินดูไปดูมาเอ๊ะมีเด็กมือบอลคนหนึ่งมาพ่นไว้นะครับ คนแถวเนี้ยนะครับ พ่นไว้ นะเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บงานนะครับผมมันดูไม่โอเคนะครับ ใช้งานง่ายครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาฟัง สรุปกันนะครับสำหรับเจ้าตัวหัวปืนพ่นสเปรย์นะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะนี่มาแล้ว นี่ครับผมนี่ครับก็จะเห็นว่าใช้งานได้ดีงามพระรามเก้าเลยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราต้องฉีดสเปรย์เนาะเราก็ต้องแบบ กดไปจับเงี้ยแล้วกดใช่ไหมมันก็จะแบบบางทีกดสุดบ้างไม่สุดบ้างนะครับผมก็ทำให้สีที่พ่นออกไปเนี่ยมันไม่มีความสม่ำเสมอแล้วบางทีก็อาจจะเกิดการเมื่อยล้านะครับแต่ตัวนี้คือง่ายมากนะครับเราสวมไปกดปืดๆนี่มันก็จะเหมือนเราแบบเหมือนเราใช้คล้ายๆกาพ่นสีครับมันก็จะสะดวกหยิบการจับก็จะง่ายพ่นก็แค่กดไกลเบาๆครับพ่นง่ายนะครับผมแล้วการพ่นก็จะแบบ มีความ สม่ำเสมอของสีแล้วก็พ่นได้สนุกแล้วก็ ใช้งานได้ดีได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครแบบเห็นตัวเนี้ยในโลกออนไลน์ก็ซื้อมาใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเราแนะนำนะเพราะว่ามันใช้ดีจริงนะฮะมันสะดวกมากเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับหากคลิปนี้ทางเรารายการวิศวะรีวิวเนี่ยเรารีวิวสินค้าไม่ครบถ้วนผิดพลาดประการใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่เคยใช้เจ้าตัวปืนพ่นสีตัวเนี้ยนะครับผมแล้วมีประสบการณ์อะไรกับตัวเนี้ยก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมนะมาแชร์ประสบการณ์ตัวนี้กันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่รับชมอยู่เนี่ยก็อยากจะให้เรามารีวิวสินค้าเชิงช่าง หรือสินค้าอะไรก็ได้แบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นหนูทดลองให้ก่อนนะครับผมนะก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทดลองกันให้ก่อนนะจ๊ะนะครับ เช่นเคยก่อนจากกันไปก็ขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกร ขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีครับ